ครับครับผมหลังจากที่เราทำให้ แผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ตรงนี้แล้วเนี่ยนะปกติเนี่ยนะครับก็คือหลังจากมีแผนแล้วนักเรียนก็ต้องมีแผนใช่ไหมฮะแผนที่เราสร้าง นักเรียนเราก็เข้าไปที่ตรงปุ่มนี้นะครับ ระดับประถมอะไรพวกนี้นะประถมมัธยมอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็ไปเลือกนะครับ แผนให้นักเรียนนะครับ ว่าเขาใช้แผนอะไรอย่างนี้เช่นประถมศึกษาเราก็เลือกแผนประถมศึกษา นะครับ นักเรียนคนนั้นก็จะมีแผนนะฮะ แต่ก็จะเห็นว่า เราก็คงจะบ่นว่าโอ้โหนักเรียนต้องเลือกทีละคนละคนเลยเหรออะไรเงี้ยนะฮะ คราวนี้ จริงๆแล้ว ผมทำเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะฮะคือตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำปุ่มที่หลังนะครับพอดีมันอยู่ใต้หน่อยนะ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ เลือกแผนครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กดบันทึก มันจะประมวลผลทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้มาทีเดียวเลยทั้งแพ็คเลยนะครับอย่างเช่น ผมจะเลือกของมัธยมนะฮะมัธยม นะครับซึ่งปกติเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องมือเมนวลนะฮะเมนวลก็ได้ทีละคนก็ได้แบบนี้เลือกทีละคน นะครับแต่คราวนี้ผมจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับคือมาทั้งหมดทุกคนในการกดครั้งเดียวเลยนะครับคือเครื่องมือตัวนี้ นะครับอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนแสดงผลให้ชัดกว่านี้อีกอันนี้คือของมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับเลือกครั้งเดียว ทุกแผนจะคอนฟลิกไปที่นักเรียนพร้อมกันทุก พัน คนทีเดียวจบในคลิกเดียว ปึ๊บมันจะคำนวณปั๊บเห็นนะเสร็จแล้วเราลองกดโอเค เห็นไหมครับนักเรียนก็จะถูกเลือกแผน พัน คนในหนึ่งคลิกทีเดียวเลยครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ